สวัสดีค่ะทุกคน พบกับนายอน Channel นะคะ วันนี้นะ ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เช้าที่สดใส วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์เกาหลี แต่ว่าเป็นคำที่หวานๆนะคะ แล้วก็โรแมนติกนะ ถ้าใครอยากรู้ตามไปดูในคลิปกันได้เลยจ้า วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาเกาหลีกันนะ เกี่ยวกับคำที่แสดงความรู้สึกนะคะ หรือว่าเป็นคำบอกรักนั่นเองค่ะ จะมีคำอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ จะมาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะ คำที่หนึ่งค่ะ ฉันคิดถึงคุณ
어, 그립다.
그립다 진짜
어.
그립다 보 보고 싶어 아 니 야
보 고 싶어. 쌤.
อ่ามีสองคำนะคะอ่า그립다แล้วก็보고 싶어นะคะ ก็คำนี้เป็นว่าฉันคิดถึงคุณจังเลยประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปก็รักฉันจะรักคุณตลอดไปนะคะ한 한국말 어떻게 되세요
영원히 사랑해요.
ใช่ก็คือฉันรักคุณตลอดไปก็คือว่า영원히 사랑해요นะคะ 다시 한번
영 원히 사랑해요.
다시 한번
영원히 사랑해요.
<laughs> ผ่านไปนะคะ สามีมีอาการเขินกล้องนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวมาฟังคนเกาหลีเขาพูดนะคะ 건강하세요
건강하세요?
<laughs> คือ accent เรากับ accent เขาคือแบบคนละแบบเลยใช่ไหมฉันห่วงคุณจังเลยนะคะ หรือว่าฉันกังวลเกี่ยวกับคุณนะ
정말 걱정돼요라 해야 돼.
อ๋อ 진짜 정말 걱정돼요แปลว่าฉันห่วงคุณจังเลย
정말 걱정돼요.
นะคะทีนี้เราจะมาให้สามีนะคะ ลองพูดภาษาไทยบ้างนะคะ เป็นคำที่เราเตรียมมานะอยากจะให้สามีนะคะ ลองพูดภาษาอีสานดูนะคะ เป็นภาษาบ้านเกิดของแม่เองนะคะ
น้องส้มมะน่ารักมากครับ
คาเมล่าพะวะ
น้องส้มน่ารักมากครับ
อ่าฮ้อนคัก
ฮอนครับ
ฮ้อนแน่
ฮอนเน่
อยากอยากกินตำบักหุ่งครับ
อยากกิน
ตำบักหุ่ง
ตำบักคงครับ
ตาชีเห็นบอส
อยากกินตำบักคงครับ
<laughs> อยากกินส้มตำนั่นเองนะคะฮักน้องสาว
ฮันฮังน้องสาว
ผู้เดียวครับ
ผู้เดียวครับ
ตาชีเห็นบอส
ฮันฮังน้องสาวผู้เดียวผู้เดียวครับ
กินข้าวยังครับ
กินข้าวยังครับสวัสดีค่ะผมเป็นคนเกาหลีครับ
เดี๋ยววันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
เอ็ม เอ็ม 엄마 아빠 뽀뽀 엄마 아빠 어.
ปะปะปะ <laughs> อาชีฮันบอนส้มหมีน่ารักมากครับ
<laughs> 어? 나연 나랑 마캅
ส้มหมีส้ม
ส้มน่ารักมากครับ
ทาเชียนบอนส้ม
ส้ม
น่ารัก
น่ารัก
มากครับ
มากครับปะ
อันนั้นพะบะ
อืม
พะบะ
<laughs> ไอ้จ้า
พ่อกับแม่จุ๊บกันโอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปกันแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ อันยอง
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
บายบายครับ